สำนักข่าวธรรมนำโลก YouTube สุขใจที่ได้ดูเสนอ การดำเนินการก่อสร้างพระพุทธเมตตา หน้าตัก 59 เมตร สูง 79 เมตร องค์สูงใหญ่ที่สุดในโลก ณ วัดป่าสิริโพนคำ ม่อนกระทิง บ้านคลองทราย ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส ได้เมตตาเป็นประธาน วางศิลาฤกษ์ โดยท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีวิ หลวงพ่อจิ๋วเป็นประธานดำเนินการก่อสร้าง ไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2565 ต่อมาเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 คณะกรรมการทีมวิศวกรการก่อสร้างองค์พระพุทธเมตตา ได้ร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงานก่อสร้าง และวันที่ 1 เมษายนพุทธศักราช 2560 เวลา 9:59 น.ได้มีพิธีเจริญพุทธมนต์เพื่อ ความเป็นสิริมงคล เริ่มการทำงานสำรวจขุดเจาะพื้นที่บริเวณก่อสร้างพระพุทธเมตตา เพื่อสร้างรากฐาน ในการรองรับพระพุทธเมตตาให้มีความมั่นคงแข็งแรง มีอายุหลายร้อยปีพันปีต่อไปครับ
อ้าวเจริญพรญาติโยม <coughs> คืนนี้คืองานที่ วัดป่าสิริโพธิ์คำ จะเริ่ม ช่างเขาจะเริ่มเจาะแล้ว
สำรวจดินครับ
สำรวจดินลงมือพรุ่งนี้ ต่อไปก็ให้ช่างเขาพูดเลย
ผมมนตรีจันทร์สกุลนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มการเทสดินนะครับ โดยที่คุณประเสริฐงานสำเร็จจากบริษัท STS Corporation จำกัดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจ ความหนาแน่นของ พื้นดินนะครับ ครับ ก็ต้องขอเชิญคุณประเสริฐ พูดเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับในการ ขั้นตอนการทำงาน
ขั้นตอน เจาะสำรวจดิน นะคือสเปคมันเขาจะให้เจาะ ช่วงแรกๆนี้จะเจาะถี่หน่อยทุกเม็ดถ้าทุกระยะเมตรหนึ่งจะเอาตัวอย่างขึ้นมา แล้วก็ใส่หลอดแก้วใส่ขวดแก้วไว้แล้วก็ เอาเทปพันไว้ไม่ให้ ตัวอย่างดินนะให้มันแห้งอะไรนะฮะให้มันอยู่ในสภาพเดิมเหมือนอยู่ดิน แล้วก็เอาไปเข้าแลบ แล้วหลังจากที่3 เมตรไปแล้ว ก็จะเจาะทุกระยะเมตร50ก็จะขึ้นมาทีหนึ่ง ก็ไปเรื่อยๆจนถึงหน้าหินไม่รู้จะถึงตรงที่ระยะเท่าไหร่ใช่ไหมครับถ้าถึงระยะเท่าไหร่เดี๋ยวก็คุยกับคุณปุ้ยอีกทีหนึ่ง ก็ตามขั้นตอนนะแล้วจะเจาะกี่เมตร
ถ้าถึงชั้นหินแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่ออาจารย์
ถ้าถึงชั้นหินแล้วผมก็ต้อง มีคอเจ็บหินนะฮะมีหัวเพชร
โอ้ยอ๋อ
มาเจาะหินแล้วมันขึ้นมาเป็นแท่งเป็นแท่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใส่ในพวก
แล้วก็หินมา
มันจะมีรางเหล็กที่ไว้ใส่สำหรับใส่หิน
ครับ
หินคอหินก็ประมาณสัก2 นิ้ว
ครับ
ตัวหินนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีรางเหล็กใส่
เอาเพื่อมาดูความหนาแน่นของชั้นหินอีก
ใช่ใช่ใช่
ความหนาแน่นของหินชนิดนั้นๆ
ครั้งหนึ่ง
ว่าหินเรานี่
นะ
จากเมตรหนึ่งหรือจาก3 เมตรไปเนี่ยหินมันดีไหมมันแตกไหม
อ๋อ
ถ้าหินมันดีก็ทางวิศวกรเขาก็เป็นคนนั้นเอง
เขาจะไปวิเคราะห์อ๋อ
<laughs> ผมก็วิเคราะห์ได้แต่หน้างานก็เขียนรายละเอียดไปว่าหินนี้เป็นอย่างนั้นนี้เดี๋ยววิศวกรใหญ่ๆเขาจะนั้นอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับครับโอเค
ต่อไปต้องขอเชิญอาจารย์นิวัฒน์แปลงคำมูลนะครับ จากบริษัทแปลงคำเปลวนะครับ ซึ่งรับผิดชอบงานศิลปกรรมและ การออกแบบ นะครับ ทั้งหมดครับเชิญอาจารย์ครับ
สวัสดีนะครับผม จานิวัฒน์แปลงคำมุลครับเป็นผู้ออกแบบโครงการก่อสร้าง งาน วัดป่าสิริโพคำนะฮะ ก็จะอธิบายเมื่อกี้อธิบายเรื่องเข็ม ตำแหน่งจำนวนนะครับก็จำนวนที่จะเจาะก็จะประมาณ10จุด นะครับตำแหน่งที่จะเจาะ ตรง โครงสร้างของพระพุทธเมตตาจะประมาณ5จุดนะฮะ
ครับอาจารย์
5จุดจุดที่1อยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
จุดที่2อยู่ซ้าย ขวาระยะห่างกันก็ประมาณ50เมตร
ครับ
ความกว้างประมาณ20เมตรนะฮะ <coughs> ตำแหน่งที่6ตรง พระอุโบสถ2จุดนะครับ <coughs> จุดที่6และจุดที่ 7จุดที่8ตรงที่
ครับ
ศาลาปฏิบัติธรรม กับจุดที่9นะครับ ส่วนจุดที่10ที่จะเจาะก็ตรงที่ ลิฟต์ตรงสกายวอล์กนะฮะด้านหน้านะครับระยะห่างก็ประมาณ50เมตร
ครับ
จาก ตำแหน่งของพระพุทธเมตตาไปโครงการก่อสร้างวัดป่าสิริโพคำ <coughs> ก็จะมี งานปั้นพระพุทธเมตตาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ฐาน ความกว้าง80 คูณ 50 เมตร 50นะครับความสูงอยู่ที่ระดับ99เมตรรวมฐานนะครับ
ล้มอาคารใช่ไหม
รวมอาคารครับ79องค์พระครับ
องค์พระอ๋อ
ถ้ารวมฐานก็99เมตร
99อ๋อก็ฐานอ๋อ
ครับ ถึงยอดฉับพลันรังสีข้างบนนะฮะ
ครับครับ
ครับ ในโครงการสร้างวัดป่าสิริโพคำก็จะมี รายละเอียดประกอบแบบก็มี <coughs> อาคารต่างๆนะฮะ
ครับครับ
จะมีอาคารพระพุทธเมตตานะครับ มีพระอุโบสถ
ครับ
มีศาลาปฏิบัติธรรม
ครับ
มีกุฏิ
ครับ
มีห้องน้ำ มีอาคาร ต่างๆที่จะต้องใช้ในโครงการ
ครับ
ก่อสร้างวัดป่าสิริโพคำนะครับ ส่วนงานศิลปกรรมที่จะ เสนอก็จะเป็นงานศิลปะแบบ พุทธศิลป์แบบล้านนา เข้ามาประกอบ
ครับ
เพื่อความสวยงามและความอ่อนช้อยนะครับ
ครับ
โดยรวมก็ โดยรวมก็จะเป็นงาน ที่ ดูแล้วมีความอ่อนหวานอ่อนช้อยนะฮะ ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตนะคะวิชื่อนางชนโชตินาถบุญบรรเจิดกิจนะคะ เป็นฝ่ายผู้ประสานงานให้กับหลวงพ่อที่ช่วยดูแลการสร้างพระพุทธเมตตาที่วัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิงนะคะ งานทั้งหมดที่เราจะสรุปออกมานะคะอันดับแรกนะคะ ที่ อาจารย์นิวัฒน์กับอาจารย์มนตรีที่วางแผนงานไว้กับหลวงพ่อนะคะ อันที่หนึ่งก็จะเป็นการสร้างพระพุทธเมตตานะคะ หน้าตัก 59 เมตร ความสูงเนี่ย ถ้า องค์พระนี้ 79 ถ้ารวมอาคารด้วยก็อีก 20 เป็น 99 เมตร ส่วนอันดับที่2นะคะ จะเป็นการสร้างอุโบสถนะคะ อันดับที่ 3 จะเป็นการสร้างวิหารหลวงพ่อรวยกินบ่อเซียน คำว่ากินบ่อเซียนเนี่ยหมายถึงกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้น ใครได้มากราบไหว้หลวงพ่อกินบ่อเซียนก็จะร่ำรวยเงินทองตลอดนะคะ อันดับที่ 4 การสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ อันดับที่ 5 หอระฆัง อันดับที่ 6 ตำหนักรับรองสมเด็จนะคะ อันดับที่ 7 กุฏิรับรองสมเด็จ อันดับที่ 8 กุฏิเจ้าอาวาส อันดับที่ 9 กุฏิพระสงฆ์ อันดับที่ 10 หอฉัน อันดับที่ 11 โรงครัวนะคะ อันดับที่ 12 อาคารรับรองผู้ปฏิบัติธรรม อันดับที่ 13 พระตำหนักค่ะ อันดับที่ 1 อันดับที่ 14 พระตำหนัก 2 อันดับที่ 15 สำนักงานนะคะ หรือกองอำนวยการ อันดับที่ 16 ก็คือลิฟต์นะคะ ลิฟต์อันเนี้ย น่าจะมีตรงออกเป็นสกายวอล์กด้วยใช่ไหมคะ
ออกแบบ นะจะทำเป็นสกายวอล์ก
จะเป็นสกายวอล์กด้วยนะคะ เป็นลิฟต์แก้วนะคะ
ส่วนด้านหน้านะครับ
ค่ะ ส่วนด้านหน้าค่ะ อันดับที่ 17 กุฏิกรรมฐานนะคะ อันดับที่ 18 ห้องน้ำผู้ปฏิบัติธรรม อันดับที่ 19 ห้องน้ำหญิง อันดับที่ 20 ห้องน้ำชาย เพราะฉะนั้นในการก่อสร้างของ วัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิงทั้งหมด เราจะมีการก่อสร้างทั้งหมด 20 ที่ 20 จุดในบริเวณรอบตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะอ๋อค่ะพรุ่งนี้ทางวัดป่าสิริโพคำนะคะ ของเราดั้งเดิมเป็นสำนักสงฆ์นะคะ วัดป่าสิริโพคำพรุ่งนี้ทางสำนักพุทธนะคะ เขาจะมาสำรวจพื้นที่ เราจะได้มีการเปลี่ยนจากสำนักสงฆ์มาเป็นวัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิง ถ้าพรุ่งนี้สำนักสงฆ์มาตรวจพื้นที่แล้วไม่มีอะไร
ครับ
ในเดือนพฤษภาทางวัดสำนักสงฆ์นะคะ อาจจะได้เป็นวัดแล้วนะคะ
ครับ
ในลำดับต่อไปนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับครับขอให้
ขอบคุณค่ะ
ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านนะ สาธุ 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 ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเสียงกล่าว บุตทัง สารนัง คัจฉามิ ธัมมัง สารนัง คัจฉามิ สังฆัง สารนัง คัจฉามิ ขอความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การละบัดนี้ เป็นการประกาศ การสร้างพระพุทธเมตตาอย่างเป็นทางการเนื่องด้วยสำหรับพระพุทธเมตตานี้ หลวงพ่อจิ๋วได้จำลองมาจากประเทศอินเดีย ที่จะมาประดิษฐานไว้ที่นี่ เลยหลวงพ่อคิดว่าจะทำ เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก จึงขออนุโมทนาสาธุกับทุกกองบุญ จึงขออนุโมทนาสาธุกับทุกแรงศรัทธาที่ญาติโยมได้ร่วมกันมาถวาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ท่านทั้งหลายจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จในสิ่งนั้นทุกประการเทอญ
สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมา